มาเบิ่งประเพณีจุดบั้งไฟแสนบ้านดงมัน ตำบลกุดน้ำใส อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
เอาคือบ่ทันตอบ
อยู่บนฐานครับ
บัดแต่
พวงมาลิน สิงห์บางซ้ายครับผม
ไปทางใดเนาะ
ครับ รอลุ้นรอติดตามผม มาดิดบัตรใหญ่ครับผม
เคยนอนบ่เนาะ
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ภูมิมาลินสิงห์บางซ้ายเป็นผู้สร้างสรรค์ กะทิทองคำนำเข้าร่วมแข่งขัน ขออนุญาตจงโชคดี
สาม
สอง หนึ่ง ไป
ดันไป ดันไป
ดันไป ดันไป โอ้ย
ลำดาบ
ลำดาบ
กะทิกระดาษ
โอ้ย
เอาเมฆเลย
มันขึ้นไปจังหวัดละจุก
ลองอ่านว่ากะทิกระดาษ
บ่เห็นฮอดฮอยบัดนี้ เอารอลุ้นรอติดตามกันครับผม เลขสุดท้ายคือรอลุ้นเลขกันครับผม
อ่อนแอนะครับ
สุดท้าย ผม
เบิ่งในฝาเทาๆ ท่าน มันสิมีจุดแจ้งจุดหนึ่งนะครับ หางอยู่สูงขึ้นไปนิดเดียวนะครับ ครับ มันสิมีจุดแจ้งๆ อยู่จุดหนึ่งนะครับ กำลังได้ 220 นะครับ
220
จากหั้นลงมาอีก 100 หนึ่งบ่ได้นะครับ
แต่จะมาถึง
ครับ
แต่จะถึง 300 อยู่ ลุ้นกันไปครับผม
กะทิกระดาษ เต็มที่นะครับ ทางทีมงานทำดีที่สุดแล้วนะครับ สู้เกินร้อย ไฟไหม้มือเป็นสิ่งบ่แน่นอน มีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกตินะครับ กับเกมกีฬาครับ
เบิ่งแต่เลข 300 ครับ สิฮอดบ่ฮอด
ครับ นี่มันกำลังได้ 260 นะครับ ในฝาน้ำเงินนะครับ ที่มีขาวสลับ เบิ่งในละเลข 300 นั่น ตอนนี้ได้ 70 นะครับ
300 ถอย 300
มันลำดาบ มันเบาอยู่แต่มันลำดาบ ตอนนี้ได้ 80 300 กะบ่ฮอดนะครับ ยังทำเวลานะครับ ตามลงมา เตอร์ 290
พอ
น้องธิดาพรครับผม
ลูกพี่ไพ่ดำมันจักโมงแล้ว ครับเดี๋ยวอยู่บังสุดท้าย โอ้ยสุดท้ายอีกแล้ว ยังอีกอยู่สองบังนั่น แต่ต่อไปบังไหนนี่ของใครนี่
ครับมัดเด็ดมัดใหญ่ครับน้องธิดาพรครับ
เบอร์ยังอีกต้องฟ้านี่เบอร์ยัง ออกเทวดาแต่ว่าบอดมีฟรีเดี๋ยวข้าหางออกไป หมายเลข21
21ป๊อบเทวดา
หมายเลข21 เครื่องฟ้านี่มันบอ21บ่แล้วนี่จะเครื่องฐานสิปล่อยอีก
25 55ครับผมกับน้องธิดาพรครับผม นักสู้จากเมืองมุกดาหารครับผมที่เด็ดมัดใหญ่ครับ
เป็นจังไดล่ะไพ่ดำมันคือส่งศีรษะเนี่ย
ก็ทราบครับก็ทราบขยับเลยครับขยับเลย เชิญครับพี่
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอที่นั่นน้องธิดาพร จง โชคดี
3 2 1ไป
ดันไปดันไปดันไป
ไปลูกไป
ดันไปดันไป สุดยอดสุดยอด
เมื่อกี้เอ้ยว่าเคยเห็นแต่รอบภาคเจ็ดเนี่ย
ถือว่าทำดีครับผมน้องธิดาพรครับผม
อยู่น้ำกันจะมา โอ้ยยังที่กระเป็นไปเลย
เราลุ้นกันไปครับผม
คนมันกดดันเนาะ
ทีเด็ดของวันนี้ครับผม ครับ สุดยอดครับสุดยอด ลุ้นกันครับผม
มันดึงมาทั้งก่อนดำๆอยู่เลย
สุดยอดครับสุดยอด
ฝากฝากเลยนะครับ ฝากซื้อเสียงน้องไหมครับ
อักบอลเนี่ยครับผมน้องธิดาพรครับผม สุดยอดของแท้ครับผมเขาครับผมต้องให้เขาแล้วครับผม โอ้ยบอกครับ
320ผ่านไป
320ผ่านไปครับผม
ขออนุญาตนะครับคล3328บุรีรัมย์ คล2774มหาสารคามวว
ไปลงลิก
588 101
คอยโยกคอยหลุดตีตรงแค่เบาเบา สวยงามมากๆ
ขยับให้กันนะครับขยับให้กัน
นักสู้จากลุ่มน้ำโขง
450ยังกว่า
360ผ่านไป
360บ้านไปครับผม
400 ตันจีน
ไปด่างไหน
เบาดีครับผม
มันก็สิมีบางผ่านอยู่ตัว หอนกินตายน้ำลายกับปอด
ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ครองทางนะครับที่หาบัตร ATM เห็นแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณที่
มารุ่นกันไปครับผม สุดยอด
400ผ่านไป
400บ้านไปครับผม
กะทิกระดาษมันคือมันเป็นจังซี่
มันเป็นยังไงล่ะกะทิ
มันลำบากแล้ว สวยงามครับ โยกเบาๆลงเบาๆตำแหน่งหางใน ช่องน้ำเงินนะครับ ปลอดภัยเด้ออย่าไปถือรถถือลากกันเด้อ ลงมองเป็นแฟนนะครับ 443
มีครับผมนำบั้งไฟมา
ที่ไรพอ
สู่ฐานครับ
มาอีกบ้างมาเลย
ทีมงานปุยเมฆครับ
ดีทั้งคู่ พึ่งฟ้า
บั้งที่สองครับผม
บ่ลงง่ายดอก วาง3 ทุ่มนี่ละ เบอร์37อยากใส่หัวโยกแน่สักหน่อยนะครับมาส่งล่าง ช่องลายเขียว ส่วนเบอร์20โยกโตไปน้ำลงเงาจักหน่อยนะท่านเด้อแต่ว่าหางเบาใส่ได้ยกใส่ไปซื้อกาแฟมาใหม่เด้
หมายเลข43นะครับ80 เซน
43พร้อมไหม เบอร์37เขาขึ้นป่าหนาคนดำมันจะเป็นพื้นที่เท่าหนานะครับ ระดับมือสี่ ใส่ลงมาจะเป็นช่องน้ำเงิน
90 10 วิ
ปุยเมฆสองครับ
90 10 วิ90 290ฮอด310 วิ
สำหรับของปุยเมฆนะครับขอบคุณท่านเจน้อยเทศโลโปให้การสนับสนุนบางต่อไปที่เด็ดต้องหินขยับมาเลยนะครับ
เอาเราลุ้น
ขึ้นสูงสูง
รอติดตามครับผม
ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลาย
บั้งที่สองของปุยเมฆครับ
ขอที่งานปุยเมฆจงโชคดี3 2 1ไป
ไปดันไปดันไป
สุภา
ดันไปดันไปดันไป
หวานเด้อ
ดันไปดันไป ขึ้นดีมากครับ
ประเภทลำโตนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เบิ่งการเขายอดเขาข้อนะครับ
รอลุ้นรอติดตามกัน
เนื่องจากว่า
ครับผม
มือข้อนั่น บอกไฟชุดนี้มือข้อผสม
รอตลาดผมเขาเท่านั้นละ
ลุ้นกันครับผมกับทีมงานปุยเมฆครับ
ผสมผิดดูมันถูกเด้
เป็นคนเขียว
ลุ้นน้ำกันครับผมกับ
พี่น้องเด้อ
ทีมงานปุยเมฆครับ
พี่น้องคุยกันบ่เบียดบ่เบียดต้องแต่อยู่ในสถานที่นะ
ปุยเมฆ บั้งที่สองครับ ลุ้นเลข สุดท้ายไปน้ำกันครับผมโอ้เบาดีครับ
อยากจะหาเสียงกันละนั่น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  อย่าคนไปลูกคนไปแปดสิบพันไป คนไปลูกคนไปคนไป คนลูกคน
โอ้เบาดีครับ
คนไหนนะ90พันไป โอ้ยจะมันลงงาน300ผ่านไป
แล้ว
300ผ่านไปครับ
เจ้าหัวพายที่ไหลลง สาว เจ้าอย่าฟังเป่าสาวหน่อยตั้งคอย ลง ที่ตะละที่ตะละที่แอบตะละ
ต้องเองกินเองเลยวะ
เอาคำนี้ละ
ตกปาก
จะมันเบา30ผ่านไป
30ผ่านไปครับ
ปุยเม หรือว่าหมันเสด็จมันเสด็จไปได้ที่ชื่อเรามั่ง แสดงว่ามันเสด็จไปได้ โอ้ยคอยโยกไปเพื่อลดระดับเบาๆนั่นพี่น้องมันกลุ่มป่าดำ มันกลุ่มป่าดำเลยนะครับ
เรารุ่นเลขสุดท้ายน้ำกันครับ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ จะมันเบา60ผ่านไป นะ พี่น้องเบิ้งลูกสาวแก่ๆนะครับ
น่าจะแปะเลข400แล้วครับคิดว่า
ลูกขาวแก่ๆครับขาวเป็นเส้นนะครับพี่น้องขาวเส้น ใสๆนะครับ นะคอยโยกคอยเคลื่อนลดระดับลงมานะครับ โอ้ยมาฐานเหลือเกิน ตามลงมา เพิ่ม390
390ครับ
300
ครับผม
ตั้งหินครับ มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นฐานเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังสิมัดหางครับ
เอาไปหน่อยเดี๋ยวสองมา เอามาแล้วครับ
ทีเด็ดมัดแน่ครับผม
ไปข้างนอกก็ได้
เคยเป็นไรครับ
น้องดิวบ้างไหนน้องดิวหมายเลข 2
ต่อ บ่เบิ่งครับ มวยดีกัน
ต่อ พี่น้องมาเบิ่งคือกันนะครับ พี่น้องไม่ได้ตรง
ซาซาตกไปได้หลายๆมีเด็ดบังหินของกิโลเกรดเอ ขอทีมงาน จง สาม สอง หนึ่งไป
ดันไปดันไปดันไปดันดันดัน
เกียร์มันเป็นให้กันเกียร์
สุดยอด
เอาเราพักไม่เด็ดเด็ดอ่ะ ล่างเลย
ล่างไปล่างไป ล่างไป นั่นละดี
ก็เป็นสีล้วนนะครับ เบิ่งนะ เป็นก้นหอยนะครับในการก่อก้อนโบราณก็จูปานไหนนะครับเบิ่งกันไปเรื่อย
รุ่นกันครับผมรุ่นกัน
ตอนนี้ก็คือลำตัวมันบินได้ดีแล้ว สี่มือไว้เด้อเตี้ยเด้อ อันที่ข้อผู้ใดได้ก็ขึ้นที่ข้อ เห็นว่าภาษาเดียวกันขึ้นที่ข้อเล่าแล้วก็สี่มือแกได้ไว้
รุ่นกันครับผมทีเด็ดบั้งหินครับ
เตี้ยเอ้ย
เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ
มึงว่าจะได้ล่ำน้ำตาบักเตี้ยบ่นี่
ก็ดีคือเลขบ่สูงนะครับ การเผามือนี้เป็น สีเผาดันๆนะครับแต่ว่าว่างหางแล้วกาถือว่ามีความเบาครับเบิ่งกันไป ให้ความสนใจน้ำนะครับเด้อให้ความสนใจน้ำนะครับ
สวัสดีครับเฮียออม
เบิ่งกล่องขาวลายบางๆก่อนจะมาหาปากขาวนวลนะครับ
กำลังเขานวดเลยพี่น้องกันเบิ้งคักๆเด้อ
ลุ้นกันครับผม
ให้ความสนใจ
ที่เด็ดวังหินครับ
เบิ้งนะครับมันเริ่มมืดบ้านแน่เลยเด้อ
ครับกำลังได้280นะครับ
280ครับ อาจจะ
เบิ่งกันเบิ่งกันมันเริ่มมืดมากเบาเบาเบาแล้ว90ผ่านไป
บวกมัน50
บวกมัน50
หลวงพ่อนั่นจะฆ่าโสตปัน
300ผ่านไป
300ผ่านไปครับลุ้นกันครับผม
เบิ่งกันมา
ให้ความสนใจมากๆ 30ผ่านไป
ลุ้นกันครับผมกับเลขสุดท้ายครับ
เบิ่งคักๆเด้อเลข50นั่น
30ผ่านไปครับ
เลข50นั่นเบิ่งคักๆนะครับ
สุดยอด
40ผ่านไป เบิ่งคักๆว่ามันสิอยู่หมองใดนะครับ90 50ผ่านไป พี่น้องกันแล้วนะครับตามลงมา
55กินหาวี
355
นั่นหาวีมีคนบอกแล้วหาวี
ครับผม เด็ดหมัดใหญ่ครับ
ป้า ต่อสองกันเต้ากันเป็น โอ้ลงมาแล้ว มึงคือเรียนลงมาสั่น
เดี๋ยวนั่งต่อ
หัวไปหัวมันได้ทางคน สำนักสงฆ์ยังข้อตั้งขึ้นไปเนาะ สำนักสงฆ์เนี่ยเบิ่งน้ำเด้อ
เบิ่งเด้อหลวงพ่อเอ้ยอย่าสว่าเจ้าของนิมนต์ดีเด้อ
เด็ดหมัดใหญ่กันครับผมไปสีทองครับผม
เปรียบเด้อเจอ
ปลอดภัย
จะไปยับออกไปทางคุณก่อน ทางไปทางที่ไปนั่งว่าทางที่นั่งไหนไปทางนั่นนะ
ทีมงานไฟสีทองครับผม
เชิญ ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอทีมงาน ไทยสีทองจงโชคดี3 2 1ไป แบบไหนแบบไหน การได้ เป็นคนแล้ว
ไหลแล้วไหลแล้ว
เบิร์ดห้าตัว
บ่ยัง
ยังดอก
ไหลคักไหลเนี่ย
ลำดาบ เดินทางก็ดีเลยครับ
ลุ้นกันลุ้นไปครับผม
องศา อยู่กับองศาเขาอยู่แล้วเจ็บปวดนั่นกันเลยเล่น50
หนักหนักครับ
เอ้ยหางจะเป็นเบาเลยครับเขาเลย
มีคนออกมาครับผม
อ่อนแอนะครับ วันยังติด หาทางถ้าดับเบิ้งให้ก่อนได้เลย
เบิ้งเอาหอมตกว่า
ครับมันเป็นอะไรฟัง
กันครับสุดท้ายครับ
โอเคอันนั้นเอาไปเลย
นะเบิ่งการตลาดบางต่อไปเลยสามารถนำไปของไฟ
น้ำกันครับผม
นี่ติดสุรา
ที่เรียกมาแล้วกำลังไฟกำลังแบกทุกคนมาคนมา
นะบอต้องล่อแม่เขามาบอกกันโลด เวลาตอนนี้กำลังเลย200นะครับตำแหน่งหางอยู่ขาวกับพอเข้าสลับกันนะครับ ขาวทองสีแก้งเกิดตัวมหาเมฆเข้าหนา
ประกาศรถมหาสารคามและขยับรถด้วย658
กำลังได้200กับ20นะครับ ระดับไม่พอครับ กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกัน รอฟังเลขสุดท้ายครับ รอฟังเลขสุดท้าย ทางทีมงานไทยสีทองค่ะ เตอร์275คะแนน
ครับผมหลัง
แล้วก็เสียบไล่ตะแคง
มาขอฐานครับ
เดินลงมาครับ ใจเย็น งานติดไปเสียบไล่ตะแคง แล้วก็ลอดเสียบกว้างๆมาก นัมเบอร์46สรุปไปเลยไหมไทยก็ชอบครับพี่น้องเจอรถแล้ว ทีนี้อย่างเดียว ทีวีไล่ตัด
นัมเบอร์21ตั้งต่อไป
ทีมงานนิสิตสุราครับ
เดี๋ยวมันลงในวัดระวังเด้อ
ที่เด็ดจากเมืองยโสครับผม
ทางฝั่งนี้ทางฝั่งนี้
นอนมาอย่าเสียมากมันเป็นไปได้ ขวามาแล้วขวามาแล้ว ลงสวยงามระวังเลยนะคุณ เพิ่ม 137 บั้งต่อไปมาเลย นัมเบอร์ 21 70 80 นะครับ
นิสิตสุราครับผม อยู่บนฐานครับ
ทุกจุดทุกหม่องปลอดภัย เชิญกระทิ ขึ้นสูงสูงลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานนิสิตสุรา จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไหล ไหลคักไหลแน่ครับ นิสิตสุรา
พลาดแล้วพลาดเลย เชิญรับประทาน หนึ่ง 50 คะแนน
50 คะแนนครับ เทวดาครับ กำลังนำบั้งไฟมาขึ้นฐานครับ นี่ครับ หัวหน้าใหญ่ครับ นี่ หัวหน้าใหญ่มาเองครับ ครับ ของแท้ครับ จากหัวเมืองครับผม แอดเทวดาครับ เทวดาครับ มาเด็ดมัดใหญ่คือกันครับผม บั้งนี่ ของแท้ ของแท้ครับ บั้งที่สองครับ
ครับ ไปดู
นี่แม่ค่อยหาง
ไปบั้งเกิดเด้อ ทำเวลาเด้อ
รอลุ้นรอกันครับผม
ผู้ใดมานั่งเปไปหา
ของแท้ครับ
เอาอีหลีเด้อ มันเข้ามา มันบ่ขาดเนาะ
ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานแอดเทวดาจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป ดันไปลูก เบา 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 ดันไป ดันไป ฮะ มีเสียวนะครับ มีเสียว มีเสียว
เอาล่างมา เอาล่างลงมาเลย
เป็นบั้งไฟส่งด่วนๆ น่ะ ก็ล่างไปลูก
หนาใหญ่ครับ
เป็นบั้งไฟเป็นทรงบินสีดวนๆนะครับแอดเทวดาบังนี้นะครับ ยี่ห้อหาง ยี่ห้อหางแอดเทวดา เบิ่งกันลุ้นกัน
รุ่นกัน
การวางหางเริ่ม
กับทีมงานแอดเทวดาครับ
รอฝาหัวแย้ม ถ้าเป็นบั้งไฟใจที่สั่นๆได้แอดเทอร์บางนี้นะครับ ใจที่สั่นๆฝาหัวแย้มเปิดนะครับเพราะว่าวางหางแล้วเห็นถนัดนะครับ
ลุ้นกันไปครับผม
วางหางแล้วเป็นรูปถนัด เบิ่งกันครับ ยี่ห้อหางแอดเทวดาประมาทบ่ได้นะครับ100ผ่านไป อีก250ได้เกิบนะครับ ควันยังติดบางๆถ้าที่เป็นของสอบบี สั่งด้วยขยับบ้านนะครับสอบบีสั่งด้วยครับ
ยังมีควันบางๆครับผม
หมุนตีไปวงแคบให้ความสนใจนำนะครับ ว่าควันก็ยังติดตลอด เป็นรูเป็นถนัดนะแอดเด้อ รอให้เราเย็นชิงเย็นนะครับตอนนี้ควันยังติดนะครับ อีกร้อยก็ได้เกิบนะครับ
160 ผ่านไปครับผม ลุ้นกันครับผม
เบิ่งกัน ตำแหน่งหางเหนือ ขาวเส้นบางๆขึ้นไปนะครับ แล้วเขาหาเส้นบางแล้วก็สิมาหาเส้นที่เข้มขึ้นนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆยี่ห้อหางแอดเทวดานะครับอย่าประมาทนะครับ
ประมาทเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อบ้านนี่
เบิ่งกันไปเรื่อย
ลุ้นไปนำกันครับผม
ๆควันเบิดแล้ว ควันเบิดแล้วเหล้าเย็นชิงเย็น โยกเบาๆลงเบาๆ300ผ่านไป
300ผ่านไปครับ
ประเภทเรานี่ก็ต้องสืบนะครับ ไม่นำเหรียญแต่อยู่ในสภาพนี้เกือบดึกกินประปานะครับ
ครับ ภาษาเรื่อง
ดึกกินประปาแล้ว
แมน20ผ่านไป ก็สิเอาเกิบได้ก็สิไปเบิ่งเข็มขัดเบิ่งเน็กไทไปซะแล้ว
สูงขึ้นไปแน่ก็จะเบิ่งหมวก
ลุ้นเลขสุดท้ายนำกันครับผมกับทีมงานแอดเทวดาครับ
ครับ 30ผ่านไป เบิ่งไดบาทนี่ เบิ่งไดบาทนี่ 40 ผ่านไป ให้ความสนใจมากๆ นะครับ ให้ความสนใจมากๆ 5 วิมีผลนะครับ 50 ผ่านไป
ผ่าน
ให้ความสนใจด้วยกันเด้อ ในขาวบางๆ กะสิมีน้อยๆ นะครับ เหลือภาพ เหลือภาพลงมาดิ เบิ่งแล้วกะสิแม่นคือว่านั่นละ ตอนนี้ได้ 70 นะครับ บางนี่ราคาสูงกว่าเก่าทีละคอมัน ตอนนี้ได้ 80 นะครับ โอ้ย ก็จะแม่น จะแม่นพอดีมากนะครับ 90 แล้วนะครับ ทำเวลานะครับ ลดระดับตามลงมา 395
395 ครับ